วิธีเปลี่ยนภาษาเมนูของ Google Chrome บน Microsoft Windows ช่วงเวลาต่อจากนั้นไปนี้ไปน1น1่งสีงสพลัสภูมิใจเสนอแสบสื่อวันละนิดเจ็ดแจ่มใสไม่ีจ่จีบุปปลิอุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสุริโชคนะครับผมจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับก็มีสมาชิกบอกว่าอยากให้ทำสื่อชุดนี้นะครับก็คือ,อ desktop n v d i desktop นะครับผมใช้ NVDA ร่วมกับโปรแกรม p p ตาทิ p นะครับผมก็ร,กระบบปฏิบัติการ Windows 10อ่ะก็21 H1 นะครับ กดตัวจีไปที่ G Google ช่องเจ็ดปอปยี่สิบหก Google Chrome นะครับผม Enter เิเปิดดเป Google ช่องบาร์เอเดรสเซร์ชบาร์อีดิทาฟโต้คอมีดซีพีแอลเดรสเซร์ชบาร์เราจะเข้าเว็บไซต์อะไรหรือไม่เข้าก็ได้นะครับก็ตอนนี้อย่างยกตัวอย่างว่าไม่ได้เข้าเว็บไซต์อะไรหรือจะเข้าก็ได้เราจะเข้า G O O G L E c o m C O M Google c o m s e a r c h ร์ได้คุณจะเข้าเว็บหรือไม่เข้าก็ได้จะเป็นหน้าเว็บว่างเปล่าก็ได้ใน Google Chrome นะครับ ตอนนี้เราจะเช็คอย่างไงว่าเมนูของเราเป็นภาษาอะไรนะครับก็ไปที่เมนูบาร์ครับโดยการกดอัตโนมัติ f ครับผม f finland เมนูซิเลตซับเมนูเนี่ยครับเมนูซิเลตซับเมนูให้ลองกดลูกศรขึ้นดูหรือลูกศรลงดูครับลูกศรขึ้น <Ex it. S 1> f f สีก้า f f ส่ก้า exit แสดงว่าตอนนี้เป็นเมนูภาษาอังกฤษซึ่งตรงกับโจทย์ที่สมาชิกบอกว่าอยากให้พาตั้งค่านะครับจาก google chrome ที่เป็นเมนูภาษาอังกฤษให้เป็นเมนูภาษาไทยตอนนี้ ภาษาอังกฤษอยู่นะครับคุณก็อัพเทอร์เน็ตเอาใหม่อีกครั้งนะครับเข้ามาที่ Google Chrome เสร็จแล้วกดอัพเทอร์เน็ตค้างไว้แล้วกดตัว F Finland ครับผมเมมนนููซับเเขาจะบอกว่าเมนูซิริกเต็ดซับเมนูใช่ไหมครับให้กดลูกศรขึ้น F six F สี่เก้า f f สี่เก้าลูกศรขึ้น Help submenu สี่แปด Help สี่เก้าช่วยเหลือลูกศรขึ้น Setting F สี่เจ็ด o f สี่เก้า Setting ครับผมตรงนี้ครับคือการตั้งค่าให้กด Enter เข้าไป ของผมเปิด Auto Form Mode นะครับยังป๊อกเลยผมออกจาก Auto Form Mode ก่อนก็กด Escape ครับแต่ถ้าใครไม่ป๊อกแบบผมนะครับไม่เป็นไรครับเราเข้ามาสู่ setting หรือการตั้งค่าแล้วไปที่ด้านล่างสุดเลยครับหัวข้อ Heading Advance ครับไปเร็วสุดก็ Control N ครับของผม Heading Advance นี่ครับ Control กับปุ่ม End N นะครับหรือคุณกด h Hotel ในการใช้โครงสร้างแบบ heading ไปที่ advanced นะครับหรือขั้นสูงนั่นเองเจอเมนูนี้ search set i n f i i t call out of call heading level 2ทัดเขา advanced advanced นะครับเขาบอกว่ามัน collapse อยู่ก็คือหุบไว้อยู่ก็คือซ่อนไว้อยู่ให้กด space bar หนึ่งครั้งให้เขาขยายออกมา expand ออกมา expand e d อ่า expand e d คือขยายแล้วคราวนี้ครับกดลูกศรลง heading level 2 b a c k s a e นี่แหละครับจะมีในส่วนของหัวข้อ Language นะครับผมก็คือภาษากดลูกศรลงอีกครับนี่แหละครับตรงนี้ก็ c o l l a p ไว้อยู่ก็คือ Button Collapse นะครับ Show Language Option ก็คืออ่าคือการตั้งค่าย่อยๆของตัวภาษาเนี่ยครับให้ Space Bar ตรงนี้อีกทีนึ่ง Expand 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 ออกอีกแล้วครับกดลูกศรลง a the Language based on your preference นี่ครับให้เราที่มีการเลือกภาษาของเราครับว่าเราอยากจะใช้เมนู ของ Google Chrome ภาษาอะไรอ่ะกดลูกศรลงอีกครับ English English ตอนนี้คือโลโกดลูกศรลงมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เป็น English ก็คือเป็นภาษาหลักของตอนนี้ใน Google กูเกิลโครมเนี่ยครับภาษาเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้หลักเลยกับ Google Chrome ตอนนี้ครับอ่ะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนทำยังไงครับกดลูกศรลงต่อ This language the Google. เนี่ยครับเป็น Google Chrome UI นะครับผมตัว English เนี่ยครับกดลูกศรลงครับ <But S 1> อ่า <more action. S 1> บัตท่านมอลแอคชั่นอ่กากดลูกศรลงอีกครับ มีไทยอ่าลูกศรลงอีกครับบัตทานโมชั่นบัตทานโมชั่นลูกศรลงอีกครับ English, uh, English United States ลูกศรลงชันมอ่ามอบัตทนโมชันมอแอคชั่นโมชั่นขอขออภัยครับลูกศรลงครับ Link e l as language ในกรณีที่ท่านกดลูกศรลงมาเหมือนผมเนี่ยไม่มีไทยไม่มีภาษาที่คุณต้องการให้คุณมาที่ปมอ่าลิงก์ครับแอลงเกสเปซบาร์เข้าไปแล้วก็ มีช่องเสร์ชให้พิมพ์ไทยครับแล้วก็ไปเช็คเลือกไทยแล้วก็ไปกดแทบหรือกดตัว B b r a v o ไปหาปุ่ม Add Button อ่าก็คือเพิ่มภาษาเข้ามานะครับผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับผมก็แล้วคราวนี้ครับถ้าคุณ Add เข้ามาแล้วคุณจะเจอแบบผมเนี่ยให้กดลูกศรขึ้นไปเหมือนเดิมให้เลื่อลูกศรจน เจอคำว่าไทยนะครับคือจริงๆนะครับคุณเจอ heading แล้วมอ action เข้ามาใช่ไหมครับแล้วเข้ามาที่ language option มอ option ปุ๊บเลื่อนลูกศรลงมา <But S 1> เจอที่คำว่าไทยพอเจอคําว่าไทยปุ๊บลูกศรลงอีกทีหนึง่ง button But มอ r e action ที่อยู่ตรงต่อจากคําว่าไทยเนี่ยครับภาษาไทยเนี่ยครับให้ space bar <Set S 1> <บา S 2> เพื่อขยายออกมาครับ และเขาจะบอกเมนูเมนูนะครับแล้วลูกศรลงมา Display Google Chrome in this language checkbox not check Display Google Chrome um in, Dis ch um in this language checkbox in this language นะครับเขาเช็คบล็อก not check อยู่ Display Google Chrome ไม ch um. mm ่ใช่ Google c h r m อืม in this language checkbox not check สเปซบาร์เป็นเช็คสเ e c เช็ค unavailable set not to be marked be marked real but set but be marked but marked and และเขาจะมีปุ่มที่ชื่อว่า เมื่อกี้มีปุ่มรีลอนนะครับก็คือเปิดใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้หายไปไหนแล้ววเปิดัม่ะเดี๋ยวหาก่อนนะครับมอรีอนัให้คุณกดลูกศรขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาปุ่มคำว่ารีลอนก็คือเปิดใหม่นะครับดกกูชตอนนี้ถ้าคุณกดลูกศรขึ้นไปไทยเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ไทยเป็นอ่าเนี่ยครับไว้สำหรับแปลด้วยเนาะแล้วก็เป็น g ูเกิลโครมยูไอด้วยอ่า อลูกศรมาที่คำว่ารี้อนหรือเปิดใหม่บบรอนสเปซบาร์ bar, ปับ๊บเขาจะปิดก็่ปิา g l e ตั้งค่าด g o o g l ปิด r o m e Chrome แล้วก็เปิดใหม่ทันทีครับตอนนี้เมนูต่างๆนี่ครับ จากเมื่อกี้คอนโทรลโฮมไปเดดิเบเว้หึงการตั้งค่านาจะเป็นคำว่าการตั้งค่าไม่ได้เป็นเซตติ้งแล้วคอนโทรลเอ็นไม่ได้บั๊กเฮดดิเบเว้สองบัตทัมโคลแขั้นสูงนี่จากคำว่าแอดวานซ์กลายเป็นขั้นสูงก็เข้ามาที่เดิมเนี่ยครับคุณอยากเปลี่ยนกับเป็นภาษาอังกฤษก็อยู่ที่ขั้นสูงสเปซบาร์บ้าเ Expand ออกมาใช่ไหมครับลูกศรลงมาเฮดดิเบเว้สองภาษาภาษาปุ๊บลูกศรลงอีกทริกแคบบัตทั้มโคลแสดงตัวเลือกภาษาแสดงตัวเลือกภาษาปุ๊บ Space Bar เข้าไปที่แสดงตััััววเเเเลลืือออกกภาาาษม้ยย่่พิงงงดบตตแส ภาษาเนี่ยคลิกคลิกเอเบิลเนี่ยสเปซบา ed, รา์เขาขยายออกมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลูกศรลงไปนี่ลำดับภาษาตามความตองการของคุณลูกศรลงไทย,ไทยนี่เป็นภาษาที่ใช้ในการแปลหน้าเว็บนี่เป็นภาษาที่ใช้ในการแสดงข้งกูเกิลลูกศรลงนะครับเป็นภาษาที่ใช้ในการแสดง UI ของ Google Chrome ลูกศรลงครับการทำการงานเพิ่มเติมการทำงานเพิ่มเติมลูกศรลงครับ อังกฤษเนี่ยครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนเป็นอังกฤษก็อยู่เลื่อนลูกศรลงมาที่อังกฤษแล้วสเปซบาร์บัตท่าการทำงานเพิ่มเติมบัตท่านการทำงานเพิ่มเติมเนี่ยสเปซบาร์ไปปั้งการตั้งค่าด็อกเมนต์แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาสแสดง g o o กูเกินในภาษานี้เช็คบ็อกซ์ not check สแสดง Google Chrome ในภาษานี้เช็คบ็อกซ์ check not check นะครับผมอ่าตรงนี้ครับถ้าคุณสเปซบาร์ไปเขาก็จะให้คุณกดที่ปุ่มเปิดใหม่กับเป็นภาษาอังกฤษก็อย่าลืมเข้ามาที่อัตเทรอนเนตั้งค่าเอาแล้วไปที่ ท้ายสุดนะครับคอนโทรลเอนจะเจอแอดวานซหรือขั้นสูงเข้ามาแล้วก็เลื่อนหาภาษาภาษาการทํางานของภาษาอีกทีแล้วก็เลือกเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับสลับภาษาไปสลับภาษามาเดี๋ยวผมลองกลับเป็นภาษาอังกฤษนะบอกครับสแดง Google ใช่ไมภาษานะีนน้เช็คเช็คก่อนว่าตอนนี้เมนูอัลเทเนตเอฟเป็นไงเมนูสี่เด็ดเมนูสี่เด็ดลูกศรขึ้นออกสีก่เก้าบ็อกซ์สเป็นออกแล้วสิบเก้าสิบเก้าแล้วลูกศรขึ้นความช่วยเหลือเมนูช่วยเหลือจากสี่เก้ก็เป็นความช่วยเหลือลูกศรขึ้นจากเซตติ่งเป็นการตั้งค่าก็กลไปสี่เจ็ดบ็ รรรียยบบ้อนะคัถ้าอยากเปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือนเดิมเมื่อกี้กลับม็แ<อ>สดง Google นำบอก5 5อ่าเนี่ครับแสดง Google ใช่ในภาษานี้เช็คบล็อก not เช็คแสดง Google Chrome ในภาษานี้ก็คือเมื่อกี้เราเราเลือกเป็นอังกฤษนะครับแล้วก็สเปซบาร์ให้เช็คเป็นอังกฤษกลับมาแสดงการตั้งค่าบล็อกเป็นเมนไดมักเมนไดมักเปิดใหม่บัตรการตั้งค่าบัตรบัตรเปิดใหม่แล้วก็อยู่ที่ปุ่มเปิดใหม่ของเดิมภาษาอังกฤษเขาจะเป็นคำว่ารีลอนใช่ไหมครับถ้าเราสเปซบาร์ไปปึ๊ง Desktop Settings Google Settings เขาก็จะเปิด ปิดแล้วเปิด Google Chrome ใหม่จากการตั้งค่าก็กลายเป็นคอนโทรลโฮมเป็น Setting c อนโทรลเก็จะเป็น a d แอดวานนะครับผมหรือขั้นสูงผมสลับไกลสลับไปสลับมาระหว่างอังกฤษกับไทยเพื่อแสดงวิธีการแล้วนะครับผมก็ลองดูนะครับว่าท่านจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างถ้าได้ไม่ได้อย่างไรโทรเข้ามาในบริการหมอคอมนะครับเดี๋ยวเราก็จะแนะนำให้เปิดเสียงให้เราให้ผมฟังนะครับแล้วมก็จะบา ตั้งค่าเป็นขั้นเป็นตอนด้วยนะครับแต่อย่าลืมถ้าไม่มีอังกฤษกับไทยแบบผมอย่าลืมที่จะไปแอดแล้วก็ค้นหานะครับไทยและอังกฤษที่คุณต้องการเลือกแล้วแอดบัตท่านเข้ามานะครับหรือเพิ่มบัตท่านเข้ามาในภาษาที่คุณต้องการนะครับวันนี้บริการหมอคอม1 4ึ4พรัสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับกับความรู้ที่สมาชิกขอมาสิริโชควริรนันน์นำเสนอความรู้สถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนา แบ่งปันความรู้กับทุกท่านครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับพรมเดสก์ท็อปเดสก์โกลวหมอคอมรีววิเฮ้ย